โครงการการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดนครราชสีมา ระยะที่สอง ได้พัฒนาโมเดลแก้จน ภายใต้โครงการพัฒนาโมเดลแก้จน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา Operating Model ด้วยแนวคิดเสริมพลังชุมชน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืน อาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายภาครัฐ และเครือข่ายภาคประชาสังคม เช่นขบวนองค์กรชุมชน ผู้นำชุมชน ตลอดจนประชาชน จิตอาสาในพื้นที่
สำหรับการทำงานโครงการวิจัยนะคะแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในระยะที่สองนะคะซึ่งเราทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะโจทย์อย่างหนึ่งที่สำคัญที่เราได้รับโจทย์มาก็คือเราต้องพัฒนาโมเดลแก้จนในระดับทั้งอำเภอนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยเราได้มีการคัดเลือกอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งเป็นอำเภอที่มีศักยภาพต้นทุนนะคะทั้งเศรษฐกิจและก็สังคมค่อนข้างสูงรวมไปถึงเป็นหนึ่งอำเภอที่มีกลุ่มครัวเรือนยากจนนะคะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ย ในตัวของการพัฒนาโมเดลแก้จนในระดับอำเภอในปีนี้ค่ะเราได้วาง concept เป็นสาม process หรือสามองค์ประกอบในการทำงานนะคะตัวแรกก็คือในเรื่องของ social process social process กระบวนการทางสังคมเราประยุกต์ใช้ความเป็น social innovation นะคะนวัตกรรมทางสังคมโดยการอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่นะคะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหน่วยงานทั้งหมดรวมไปถึง การสร้างกระบวนการของความเป็นนวัตกรรมสังคมโดยการแบ่งกลุ่มนะคะแบ่งกลุ่มครัวเรือนยากจนในพื้นที่เนี่ยตามศักยภาพเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะคะยกตัวอย่างกลุ่ม A คือกลุ่มที่พร้อมที่จะเรียนรู้รับรู้แล้วก็ไปด้วยกันกับโครงการเรานะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการพัฒนากลุ่มที่เป็นอาสาสมัครหรือกลุ่ม Extra ในพื้นที่ที่จะสนับสนุนขับเคลื่อนของการพัฒนาโมเดลตัวนี้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆของ Social Process นะคะส่วนเทคโนโลยี Process เนี่ยตัวเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆที่เรานำมาใช้เนี่ยเราได้มีการประสานงานร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววนะคะร่วมกับทางศูนย์มีชัยด้วยนะคะทำงานร่วมกับราชภัฏแล้วก็สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะคะในการพัฒนานวัตกรรมตัวนี้ว่าโครงการที่เราจะทำโมเดลแก้จนเนี่ยเราจะต้องอาศัยนวัตกรรมอะไรเข้ามาขับเคลื่อนโดยปีนี้เนี่ยเรามองว่าต้นทุนในเรื่องของทางการเกษตรหรือว่าการทำอาหารปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นผักปลอดภัยหรือว่าการทำเห็ดเราก็ใช้เทคโนโลยีในการให้ความรู้ทั้งในเรื่องของเห็ดที่เสริมสารซิลิเนียมนะคะการทำก้อนเห็ดที่ใช้ฟางข้าว สอดคล้องกับแนวคิดของ บี ซี จี Model ด้วยนะคะนี่คร่าวๆของเทคโนโลยี Process นะคะเราก็ใช้ภายใต้ OM คำว่าเห็ดดีมีแหงนะคะอันที่สามตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของ Marketing Process ตัวนี้ในเรื่องของกลไกตลาดจริงๆแล้วเนี่ยโมเดลของเราแทบจะไม่ได้ห่วงเรื่องกลไกตลาดเพราะสิ่งที่เราผลิตออกมาเนี่ยตลาดค่อนข้างรองรับแล้วก็ผลิตไม่พอที่จะจำหน่ายซะด้วยซ้ำแต่บางกลไกที่เราต้องอาศัยให้มีการตลาดที่มันต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนก็คือเราพัฒนาช่องทางการตลาดที่มากขึ้นทั้งในพื้นที่แล้วก็ในเมืองที่มีทั้งราชภัฏนะคะแล้วก็ในส่วนพื้นที่ก็จะมีทางศูนย์มีชัยเนี่ยเขามาช่วยดำเนินการด้านการตลาดด้วยก็คือให้เครือข่ายเข้ามาสนับสนุนการตลาดในส่วนนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของการพัฒนาโมเดลแก้จนทั้งสามคอนเซปต์นี้จ้ะ
คณะผู้วิจัยได้วิเคราะห์ถามสถานภาพตามบริบทของความเป็นครัวเรือนยากจนในทุกมิติ เพื่อจัดรูปแบบการส่งเสริมและพัฒนาตามศักยภาพของครัวเรือนยากจนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้หลักการให้ทุกครัวเรือนยากจนมีโอกาสในการเข้าร่วมรับประโยชน์ที่แตกต่างกันตามศักยภาพกลุ่ม A คือครัวเรือนยากจนที่มีความพร้อมเข้าร่วมโครงการและสมัครใจเข้าร่วม กลุ่ม B คือครัวเรือนยากจนที่มีความพร้อมในการเรียนรู้หรือพอมีความสามารถมีโอกาสเข้าร่วมอยู่บ้าง กลุ่ม C คือครัวเรือนยากจนกลุ่มที่ไม่มีศักยภาพในการเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้คณะผู้วิจัยได้มีการค้นหากลุ่มอาสาสมัครในพื้นที่โดยเรียกว่ากลุ่ม Extra เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลกลุ่มครัวเรือนยากจนได้แก่ผู้นำชุมชน อสม อาสาสมัครชาวบ้าน หรือขบวนองค์กรชุมชนที่อยู่นอกฐานครัวเรือนยากจน
ก็คือในส่วนของหลักๆของการดำเนินการโครงการ OM ตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าเรากำลังจะชูความเป็น Social Innovation ก็คือว่าเมื่อเราแบ่งกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ทีนี้ขั้นตอนในการทำงานเนี่ยหลักๆของของการทำงานของ A B C E D ของเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเรากำกับติดตามผลนะคะเราเราจัดกระบวนการของการติดตามผลการทำงานเช่นเมื่อเราให้ความรู้กับกลุ่ม A แล้วกลุ่ม B แล้วส่งเสริมเรื่องการเพาะเห็ดแล้วเนี่ยเราก็จะให้กลุ่ม E เข้าไปติดตามว่าสิ่งที่เขาทำในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน มีผลผลิตเป็นอย่างไรเจอปัญหาอะไรซึ่งการติดตามของเราจะมีการติดตามทั้ง กลุ่มที่เป็นกลุ่ม E และจากนักวิจัยส่วนกลางนะคะที่เป็นทีมของววเข้ามาให้การให้ความรู้แล้วก็ ชี้แจงแนวทางปัญหาอุปสรรคแก้ไขแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นภาพคร่าวๆในการกำกับติดตามโดยที่เราจะติดตามทั้งเป็นรายเดือนด้วยรายสัปดาห์ด้วย นะคะ
การดำเนินการพัฒนาโมเดลแก้จน ภายใต้โครงการพัฒนาโมเดลแก้จนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา Operating Model ด้วยแนวคิด เสริมพลังชุมชน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้อย่างยั่งยืน คณะผู้วิจัยได้ลงพื้นที่เพื่อจัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครัวเรือนยากจนในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่กระบวนการเพาะเลี้ยงเห็ดในครัวเรือน อันเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อให้ครัวเรือนยากจนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยง ดูแล และเก็บผลผลิตเห็ดในครัวเรือน โดยผลผลิตในรอบแรก ส่วนใหญ่ครัวเรือนยากจนจะนำไปประกอบเป็นอาหาร เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แต่ผลผลิตในรอบถัดมา ประชาชนจะเริ่มนำไปจำหน่ายให้กับประชาชนในหมู่บ้าน การแปรรูปเห็ดเพื่อเพิ่มมูลค่าเห็ด และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนยากจน เมื่อผลผลิตออก เห็ดส่วนหนึ่งจะถูกนำไปแปรรูปเป็นน้ำพริกเห็ดที่จำหน่ายได้ในราคาเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นแนวทางให้ครัวเรือนยากจนสนใจ ทางคณะผู้วิจัยจึงได้จัดอบรมให้ความรู้การแปรรูปเห็ดให้กับครัวเรือนยากจน การทำบัญชีครัวเรือนอย่างง่ายให้กับครัวเรือนยากจน หลังจากที่ก้อนเห็ดของครัวเรือนยากจนเริ่มให้ผลผลิต สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่ทางคณะผู้วิจัยให้ความสำคัญคือการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนยากจน จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีครัวเรือนอย่างง่ายให้กับครัวเรือนยากจนในพื้นที่ การรวมกลุ่มจัดทำโรงเรือนเพาะเห็ดสำหรับพื้นที่ที่ครัวเรือนยากจนมีศักยภาพในการรวมกลุ่ม ทางคณะผู้วิจัยได้ดำเนินการส่งเสริมให้มีโรงเรือนสำหรับการเพาะเห็ด ส่งเสริมให้ครัวเรือนยากจน บริหารจัดการได้ด้วยตนเอง แบ่งบทบาทหน้าที่ ตลอดจนผลผลิตที่ได้จากโรงเรือน ผลักดันให้กลายเป็นแหล่งผลิตเห็ดที่มีผลผลิตตามความต้องการของตลาด อันจะนำมาซึ่งรายได้ของครัวเรือนยากจนในพื้นที่ การขยายผลการเพาะเห็ดในครัวเรือน เป็นการส่งเสริมครัวเรือนยากจน กลุ่ม ซี ในพื้นที่ โดยมีการจัดทำชุดคิดเพื่อให้ง่ายต่อการเพาะเลี้ยงเห็ดในครัวเรือนยากจนของครัวเรือนยากจนกลุ่ม ซี ทั้งนี้แต่ละกิจกรรมคณะผู้วิจัยจะคอยติดตามผลการดำเนินงานอยู่เป็นระยะ โดยมีผู้วิจัยและผู้ช่วยวิจัยในแต่ละพื้นที่ลงพื้นที่สำรวจผลผลิต กำกับติดตาม และให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงแนวทางการเพาะเลี้ยงเห็ดเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและการดำเนินกิจกรรมบรรลุผล